5 อาหารเสริมที่คนใช้ปากกาคุมหิวต้องกิน ถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงหน้าแก่กล้ามหาย และอาจเกิดการโยโย่หลังจากหยุดใช้ สาเหตุก็เพราะว่าเมื่อเราใช้เจ้าปากกาเหล่านี้พอนอนมันลดลงเนี่ยสิ่งที่จะถูกดึงนำมาใช้คือคอลลาเจนในร่างกายร่างกายจะดึงพลังงานมาใช้โดยเฉพาะจากผิวและกล้ามเนื้อนะครับโปรตีนสำคัญเลยก็คือที่ผิวหนังของเราและกล้ามเนื้อจะโดนย่อยสลายออกไปนั่นเองสองเลยเมื่อมันเริ่มใช้พลังงานจากกล้ามเนื้อจนอิ่มแล้วมันก็จะมาใช้ไขมันจากร่างกายของเราคุณจะเกิดเพราะผิวแห้งและสำคัญเลยเมื่อผิวแห้งแล้วปุ๊บริ้วรอยคุณจะมาเร็วขึ้นแล้วหน้าคุณจะรู้สึกแห้งกร้านเพราะฉะนั้นต่อไปนี้คือ5อาหารเสริมที่คนใช้ปากการอนอควรกินโดยที่ไม่มีข้อแม้อะไรเลยหนึ่งเลยคือครีเอทีนเพราะมันเป็นตัวสำคัญในการป้องกันหน้าแก่จากโครงสร้างระดับลึกครับคนส่วนใหญ่มองผิวกายแค่ภายนอกนะแต่หมอจะบอกเลยว่าความแก่เริ่มจากภายในครีเอทีนสำคัญกับผิวยังไงหนึ่งเลยมันช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อบนใบหน้ากล้ามเนื้อที่กรอบหน้ากล้ามเนื้อที่ดึงแก้มเราไว้เนี่ยจะไม่หย่อนคล้อยลงมาเมื่อเรานอนลดลงสองเลยคือครีเอทีนเป็นตัวสำคัญในการเพิ่มพลังงานระดับเซลล์ใครที่ไม่กินครีเอทีนเมื่อใช้ปากกานะมีโอกาสเสี่ยงสูงครับที่หน้าคุณจะตอบง่ายๆร่องแก้มคุณจะมาเร็วและสำคัญเลยกรอบหน้าชัดๆคุณจะหายไปเพราะมันเกิดการหย่อนคล้อยนั่นเองครีเอทีนที่แนะนำให้กินนะครับคือวันละ 3-5 กรัมนะครับ2คือแมกนีเซียมเป็นตัวกันหน้าแก่จากความเครียดและการนอนที่ไม่ดีเพราะว่ามันเครียดจากการที่มันกินได้น้อยลงทำให้พลังงานในร่างกายรู้สึกถึงความเครียดบางคนอาจจะกระทบถึงการนอนได้นะครับทำให้นอนได้ไม่ดีแมกนีเซียมจึงเป็นตัวสำคัญมากๆในการช่วยลดฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด2เลยมันทำให้คุณหลับได้ดีขึ้นเพราะแมกนีเซียมช่วยในการคลายกล้ามเนื้อ3คือลดอาการใจสั่นช่วยลดอาการหิวหลอกได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแมกนีเซียมแนะนำให้กินตอนเย็นนะครับกินพร้อมกับอาหารไปเลยแนะนำให้กินวันละ 200-400 มิลลิกรัมเป็นกินฟอร์มแมกนีเซียมไกลซิเนตหรือแมกนีเซียมซิเตรตนะครับตัวที่3วิตามิน D3 กับ K2 เป็นตัวสำคัญเลยในการฟื้นฟูผิวคุณให้อ่อนเยาว์จากภายในเสริมสมดุลฮอร์โมนทั่วๆร่างกายของคุณเพราะว่าวิตามินดีเนี่ยคือฮอร์โมนแห่งร่างกายและผิวของเรา D3 ช่วยในการซ่อมแซมผิวช่วยลดการอักเสบและลดอาการผิวหมองได้ส่วน K2 เป็นตัวสำคัญในการพยุงกระดูกที่หน้าของคุณไม่ให้ทรุดตัวครับสำคัญที่หลายคนไม่รู้คือคนที่ลดน้ำหนักเร็วน่ะมักจะมีระดับวิตามินดีที่ต่ำครับทำให้ผิวของคุณดูซีดโทรมและเหนื่อยง่ายเพราะฉะนั้นวิตามินดีกินวันละ 1,000 ถึง 2,000 IU ส่วน K2 กินวันละ 90 ถึง 120 ไมโครกรัมตัวต่อมาคือโอเมก้า 3 ตัวสำคัญในการเพิ่มความชุ่มชื้นระดับผิวของคุณโอเมก้า 3 ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวคุณได้จริงๆลดการผิวแห้งลดอาการคันลดอาการเป็นภูมิแพ้โดยที่อาจจะต้องกินเยอะกว่าคนทั่วไปนะครับคือกินให้ได้ EPA กับ DHA รวมกันให้ได้วันละ 1,000 มิลลิกรัมนะครับตัวต่อไปคือคอลลาเจน hydrolysate คอลลาเจนที่มีงานวิจัยยืนยันชัดเจนว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นผิวคุณได้ที่สำคัญเลยต้องกินควบคู่กับวิตามินซีเพราะอะไรเพราะว่าคนที่รอนอนน้ำหนักคุณหายไปคอลลาเจนในผิวคุณมันหายไปด้วยแน่นอนบอกที่คุณต้องกินคอลลาเจน hydrolysate เพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนตัวเดียวที่มีงานวิจัยยืนยันว่าสามารถดูดซึมได้จริงและร่างกายสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างผิวสร้างข้อต่อสร้างเอ็นนะครับถ้าคุณไม่กินวิตามินซีหรือร่างกายคุณขาดวิตามินซีร่างกายไม่สามารถสร้างคอลลาเจนได้เลยคอลลาเจนถ้าจะกินให้ได้ผลนะครับต้องกินตามงานวิจัยคือวันละ 5 กรัมหรือ 5,000 มิลลิกรัมส่วนวิตามินซีกินประมาณวันละ 500ถึง 1,000 มิลลิกรัมสุดท้ายนี้ครับถ้าใครมีปัญหาข้อสงสัยกับการดูแลตัวเองระหว่างที่ใช้ปากกานะครับหรือรู้สึกว่าใช้ปากกามารู้สึกหน้ามันเหี่ยวหน้ามันโทรมจังเลยทักมาหาหมอได้เลยนะ
นูต้าพรามและพิกโนติก้า สูตรชะลอวัยที่พัฒนาโดย ทีมแพทย์และนักวิจัยเฉพาะทาง เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ไปพร้อมๆกับเรา อย่าลืมกดที่ตะกร้า หรือทักข้อความมาหาหมอโอได้เลยนะครับ